สวัสดีครับ ผมผู้จัดการปอนนะครับ จากเพจปอนฟอร์ดพระนครวันนี้นะครับ ผมมีตัว Everest Sport สีขาวหล่อๆ ชุดแต่ง Wide Body แบบ Raptor ใน Everest นะ เป็นคันแรกที่แต่งเลย เดี๋ยวไปดู ราคารุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ไม่รวมสีขาวมุก สีขาวมุกก็เพิ่มอีก หมื่นสองพัน คันนี้ใส่ชุดแต่งของ Victor นะ มันเป็นแบบตัว Wide Body ปกติ Victor ก็จะมีพวกสเกิร์ตกับตัวกระจังหน้าใช่ไหมคันนี้คือ Wide Body เลยนะครับ กระจังหน้าแบบ Raptor เปลี่ยนใหม่ยกชิ้นนะครับ แล้วก็ไฟ mini light สามจุดเป็น แอล อี ดี สีขาว ตัวกระจังหน้าเนี่ยใส่เหมือนพวกแปลงหน้า Raptor แต่ว่าตัวกันชนไม่เหมือนนะ กันชนคนละแบบ กันชนเป็นดีไซน์ของตัว Victor มายกชิ้นนะ ด้านหน้าเนี่ยคือกันชนหน้าเปลี่ยนใหม่เลย เป็นแบบ wide body แล้วก็ตัวคิ้วล้อแบบใหม่ เดี๋ยวมาดูคิ้วล้อ คิ้วล้อเนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบ wide body ให้มันดูแบบโป่งๆหน่อย เป็นแบบเหลี่ยมๆโป่งๆนะ รับกับตัวกันชนที่มันดูแบบมันยื่นกว่าตัวรถปกติทั่วไป ให้อารมณ์แบบรถมันคันใหญ่ขึ้น หล่อป่ะ พวกเซ็นเซอร์เนี่ยในด้านหน้ายังใช้งานได้เหมือนเดิม กล่องเรดาร์ก็ยังใช้ได้นะ เพราะว่าตัว Everest Sport มีพวกกล่องเรดาร์กับตัวเซ็นเซอร์หน้าหลัง อ่ะให้ดูทรงประมาณนี้ คิ้วล้อก็กำลังดีนะครับ เป็นแบบเหลี่ยมๆที่มากับตัวกันชนหน้า คิ้วล้อมายกเซตนะ หน้าท้ายเลย ตัวล้อแม็กเป็นตัว Lenso นะเราเรียกของแบรนด์ Lenso ละกัน เป็นตัว Lenso Jager มันจะมี สอง แบบนะ Lenso Jager เนี่ยจะมีแบบโชว์น็อตกับไม่โชว์น็อต ถ้าโชว์น็อตเราจะมองเห็นน็อตเลยนะครับ แต่ถ้าไม่โชว์น็อตมันจะเป็นฝาปิด มันจะมี สอง แบบนะสังเกตดีๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขอบ ยี่สิบ อี ที บวก สิบห้า เนาะ ตัวยางเป็นโตโยต้านะ Open Country เป็นตัว เอ ที สาม ก็คือแบบยางวิ่งเงียบอะโตโยจะมี เอ ที กับ อาร์ ที ขึ้นอยู่ความชอบนะ ถ้า อาร์ ที ดอกยางใหญ่กว่า ให้ความสวยงามกว่า แต่ก็อาจจะวิ่งมีเสียงกว่า แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ แต่ถ้าเราชอบแบบเงียบๆหน่อยกลัวแม่บ้านบ่นก็ต้องเป็น เอ ที ดอกยางเล็ก ก็วิ่งทั้งถนน on road และ off road ดีสำหรับตัว เอ ที ช่วงล่างเดิมๆของเอเวอเรสต์คันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยแม็กยางแล้วก็ชุดแต่งรอบคันประมาณนั้นอ่ะส่วนด้านข้างพวกกล้องเนี่ยมีอยู่แล้วนะ ในรุ่น Everest Sport ตัวแพ็กเกจนะครับ ตัว Blind Spot ที่กระจกมีให้ครบนะครับ มือเปิดรุ่นนี้เอกลักษณ์ก็เป็นสีดำอยู่แล้วสำหรับตัวสปอร์ตพวกกระจกมองข้างโลโก้ข้างแล้วก็มือเปิดจะเป็นสีดำทั้งหมด พวกราวหลังคาก็เป็นสีดำอยู่แล้ว คันนี้ก็พื้นสีเดิมๆเป็นสีขาวมุกโรงงาน คิ้วล้อก็มาในเซ็ตนะ มาในเซ็ตของตัว wide body นะครับ ด้านท้ายกันชนท้ายเนี่ยครอบนะ เป็นตัวครอบครอบทับของเดิมเลยกันชนท้ายไม่ต้องถอดนะ ใส่ครอบไปเลยนะครับ พวกจุดเซ็นเซอร์ยังใช้งานได้ แล้วก็มีไฟทับทิมด้านล่างด้วย ตัวนี้ให้อารมณ์แบบโคตรเท่อะดูแบบใหญ่ๆกันชนท้ายไม่ต้องถอดออก แล้วก็ไฟท้ายด้านของตัว Everest Sport เนาะก็จะเป็นตัวแบบ Signature เห็นปะหล่อๆ ไฟหน้าไฟท้ายเดิมนะ ไม่ได้ wrap ฟิล์มเลย อารมณ์แบบ clean ๆมีชุดแต่งกับตัวชุดล้อ เดี๋ยวดูภายในหน่อยดีกว่าสำหรับตัว Everest Sport ตัวแพ็กเกจ รุ่นนี้ไม่มีซันรูฟนะ ต้องบอกก่อนถ้าซันรูฟเนี่ย จะมีตั้งแต่ขับเคลื่อนสองล้อตัวล้านเจ็ดขึ้นไป ภายในของตัว Everest Sport จะเป็นเบาะหนัง เป็นเบาะหนังทั้งคันเลย แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าในคู่หน้า หน้าจอขนาดใหญ่ พวงมาลัยไฟฟ้าเบรกมือนะครับ เป็นไฟฟ้าแล้วก็ push start ครบเครื่องทุกอย่างนะครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้ เป็นดีเซลนะครับ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เป็นเทอร์โบเดี่ยว ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตัน แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ สนใจรถรุ่นนี้นะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะ แต่ว่าชุดแต่งแบบนี้อยากได้ผมจัดให้เลย สนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพจปอนฟอร์ดพระนครไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ